สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวจะมาพาทุกท่านมาซ่อมเก้าอี้กัน
ซ่อมได้เหรอตา
เก้าอี้มันแตกนะท่านผู้ชมนี่ นี่เห็นไหม เก้าอี้มันแตก มันหล่นจากรถเมื่อเช้านะ หล่นมาสองสามรอบแล้วนะท่านผู้ชม เก้าอี้ตัวนี้หล่นจากรถมาสองสามรอบแล้ว หล่นกลางทางอะไรบ้าง เก้าอี้ สาเหตุที่ผมต้องเอาไปเอากลับ เพราะว่ามันต้องนั่งตรงนี้นะ เวลาทำคลิปนะทุกท่าน ไม่มีเก้าอี้ตัวนี้ก็ มันทำคลิปไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ มันนั่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวอื่นนะฮะ เก้าอี้ตัวอื่นนั่งไม่ค่อยดีนะ ผมก็เลยว่าจะพาทุกท่านนะมาซ่อมนะ ซ่อมเก้าอี้ ซ่อมที่นั่งโหลดคลิป เดี๋ยวซ่อมเอาท่านผู้ชม มันซ่อมได้อยู่นะ ให้มันพอใช้งานได้ไปก่อน เราก็จะทำการเจาะรูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวหาหัวสว่านที่มันเล็กๆก่อน รูมีหรือเปล่า เราเจอแล้วดอกสว่านหัวเล็ก เราก็เอาสว่านเล็กๆแบบนี้นะทุกท่าน หัวมันเล็กๆเท่ากับรูลวดนะฮะ เราก็ทำการเจาะนะฮะ เจาะเพื่อจะร้อยลวดนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชม เราก็เจาะเจาะให้มันเยอะๆเลย แล้วก็เอาลวดมาร้อย แล้วก็เจาะเจาะเจาะแบบนี้แหละ อันนี้คือการซ่อมแบบไม่ได้ว่าสวยนะฮะทุกท่าน เน้นใช้งานนะฮะ มันก็จะไม่แข็งเท่าเดิมหรอก แต่ดีกว่าเราไม่ยึดมันไว้ เวลาเราพิงแล้วเราอาจจะหักตีลังกาก็ได้ เพราะมันหักนะท่านผู้ชม มันหล่นจากรถเมื่อเช้า ต้องซ่อมด่วนนะพี่น้อง เราได้รูแบบนี้แล้ว เราก็เอาลวดมาทีนี้มัดเลยนะท่านผู้ชม ร้อยนะ เอาลวดมาร้อย กันไม่ให้มันแตกไปอีก นี่นะ ผมก็จะทำแบบนี้นะท่านผู้ชม ตัดลวดมาแต่ละเส้น แล้วก็ร้อยไป แบบนี้ท่านผู้ชม แบบนี้ นี่ ด้านหลังเราก็มัดนะฮะพี่น้อง นี่แบบนี้ เราทำไปทุกจุดเลย แค่มัดเส้นเดียวนี่ก็แน่นแล้วนี่ ยังไม่ต้องหลายเส้นเลย ผมเจาะไปซะหลายรูเลย นี่ อันเดียวนี่ก็ไม่แยกออกจากกันแล้วนี่ จริงๆ ไม่น่าเจาะเยอะเลย รูเดียวก็เหลือเกินแล้วทุกท่าน นี่ เจาะเยอะไปเพื่ออะไรไม่รู้นี่ เอาละ เพื่อความแข็งแรง เยอะไว้ก่อน เก้าอี้นี่เราซื้อมาแพงนะนี่ เท่าไหร่นะวันนั้นอะ 490 เลยท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นมันจะทิ้งไม่ได้พี่น้อง ของซื้อมาแพง ซ่อมได้อยู่ ใครทิ้งนี่เสียดายแย่เลยนะพี่น้องเอ้ย ถ้ามีคนทิ้งมันแตกแบบนี้ทิ้งผมไปเก็บเอาอะ นี่มัดเท่านี้ก็โอเคแล้วนี่ แต่ว่าเราต้องมัดทุกรูดีกว่า ไหนๆก็เจาะแล้ว
เดี๋ยวมันก็หลุดอีกนะตา
มันไม่หลุด ค่อยมัดขนาดนี้แล้วนี่ มัดทุกรูเลยท่านผู้ชม
เอาเลย กินข้าวนี่นะ
ก็เหมือนการเย็บเสื้อแหละ เห็นไหม เย็บ เย็บ เย็บแบบนี้เลย อันนี้คือเป็นแนวทางนะ ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็เอาลองดู โอ้ วิธีนี้ก็ดีแล้วล่ะ น่าจะดีกว่าเอาเชือกมัดนะครับพี่น้อง ถ้าเอาเชือกมัดเนี่ยมันจะ สักพักมันก็จะขาด ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยมันจะไม่ค่อยขาด ถ้าสนิมไม่กิน นี่นะท่านผู้ชม ซ่อมนะท่านผู้ชม แล้วก็ไปมัดด้านหลังนะ เราก็เสียบเหล็กเอาไว้แบบนี้ ลองไปทำตามดูนะท่านผู้ชม ใครที่มีเก้าอี้ผุๆพังๆ หรือว่าแตกแบบนี้ รับรองไม่ตีลังกาหงายหลังแน่นอน มันก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ดีกว่าเอาเชือกมัด
เป็นดาวอยู่เวียงวังทอง คงลืมอ้ายแล้ว
นี่ท่านผู้ชมนี่ เรียบร้อยนี่ เดี๋ยวไปรัดด้านหลังก็โอเคแล้วพี่น้อง ทยอยรัดด้านหลัง
เวียงวังฟังเพลงสากล
นะ
ลืมแล้วความยากความจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่ ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมคอลืมคนอุ้มสู่คงเป็นผลบุญช่วย โสมตูได้อยู่ห้องแอร์
รัดแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เจ้าเป็นดอกฟ้าลาตี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหน แห่ บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอกบ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม เมื่อแอเพพังห่างไกลเสียสูญ หูปทรงของเจ้าหมดคุณ เนื้ออุ่นเจ้าคงตรอมตรม อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดนา
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกท่าน
จะขอ
จนกว่าจะครบทุกตัว
ด้วยลมของหนุ่มบ้านนา
นี่เราก็ตีให้มันเจ็บลงหน่อย หรือให้มันแน่นหน่อย เก้าอี้คู่ใจพี่น้อง ไปไหนต้องไปด้วยหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งก็คือเก้าอี้ขี้เกียจ <laughs> ใครพกเก้าอี้นี้ไปทำงานนี่รับรอง นะนั่งสบายทั้งวัน เพราะชื่อมันก็บอกแล้วว่าเก้าอี้ขี้เกียจ นะได้นั่งปุ๊บขี้เกียจเลย นะไม่อยากลุกเลย
ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหน แห่ บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอกบ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม เมื่อแอเพพังห่างไกลเสียสูญ หูปทรงของเจ้าหมดคุณ เนื้ออุ่นเจ้าคงตรอมตรม อย่าลืมบ้านนอกของเฮา
อะไรซ่อมได้ก็ซ่อมไปท่านผู้ชม อะไรที่เรามันเสียแล้วเราซ่อมได้เนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจ ฮะ ลองซ่อมดูนะไม่เชื่อสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวคุณจะภูมิใจ แล้วก็ผูกพันกับสิ่งที่คุณ ใช้อยู่แล้วคุณจะทนุถนอมมัน อย่างเช่นรถไฟฟ้าเห็นไหม ผมซ่อมได้ ผมก็ขี่แบบไม่ค่อยทนุถนอม <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ พูดมาเพื่ออะไรเข้าตัวเองรู้ๆ
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสู้ร่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอ้ายและน้อง บาดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียง ทอง
ให้มันแน่นนะท่านผู้ชม
แล้วละน้องลืมทุ่งท้องนา
เวลานอนแล้วมันจะได้มั่นใจหน่อยไม่ตีลังกา
ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล
โอเคครับทุกท่านนะ ฝากคลิปไว้เท่านี้ต่อก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ตาเสร็จแล้วเหรอ ตา
อืม